เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม The Battle Cat แล้ววันนี้เราจะไปตะลุยกันต่อกับ Story of the Legend ไปกันต่อ เฮ้ย หินอ่างร้อนนี่เจ้าอูฐมาแล้ว ความสามารถอูฐครับตีบ้านไวนะ ตีบ้านแรงประมาณนั้น ก็ต้องส่งตัวไปกันนะ เฮ้ย น่ากลัว กัดไป โอ้ไม่ได้เข้าเลย รอบามุดอย่างเดียวครับ โอ้ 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 ไม่เข้า ไม่เข้า เต็มตัว เอื้อม ข้อ ต่อไป ข้าคืออูฐแล้วก็ตาย ตัวบ้าน เอ๊ ผีเสื้อเยอะมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย บันบันสีแดงครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำพุร้อนอ่อนโยนไงตบไปบามุดตบแปะตบแปะ ตบแปะตบแปะบัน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  บันบันยังไม่ตาย ตายของจริงแล้วนี่ไง ไป เจ้าบ้านเจ้าบ้าน โหเลือดบ้านไม่ใช่น้อยๆ เลือดบ้านค่อนข้างเยอะนะ โอเคก็ตีไปครับ เยอะก็ตี โอเค แมกมาหนา โอเค นะ ตอนนี้ จะมีนกฮูกมีนาคครับมีเป็ดประมาณนั้น ก็ นั่นแหละ กรงไฟเฮ้ย นี่ตบปะนั่นไงว่าแล้วต้องมีแรดครับ ไฟก็หมายถึงแบบสีแดงๆไงนึกถึง แรด เฮ้ยไม่ใช่แรดอู้เรียกผิดตลอดนะหมูป่านะพวกแบบสีแดงอะแต่ความโหดของมันก็มีแค่หมูป่าผมว่ามา2ตัวเชื่อไหม เอ้ยตัวเดียวเหรอ เฮ้ย หรือเปล่าทำไมเลือดบ้านมันเยอะจัง เฮ้ย โหเลือดบ้านเยอะมาก ไม่ใช่น้อยๆเลือดบ้านมันเนี่ยต่อไปโอ้โห โอ้ยนั่นไงว่าแล้วมา2ตัว แต่แล้วไม่ เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ้าหน้าคนสีแดงครับมา3ตัวเลยทีเดียว ไป ผู้ปกป้องภูเขาไฟนะไอ้พวกนั้นจะเป็นผู้ปกป้อง ก็ตีบ้านไปเลยเอาจริงเหรอ ฮะ นี่ไงโอ้โห บันบันนะ เพราะบันบันโดนบัฟตกไป บามุตายนี่ไงว่าแล้วโอ้โห ไม่ใช่เล่นๆแล้วพวกนี้มันไม่ใช่เล่นๆบันบัน ตกไปโอ้โหแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว บันบันมันโหดมันบัฟมา เจ็บหนักครับพวกเราบาดเจ็บหนัก ไม่ตายด้วยโหหนามากครับบันบันพวกนี้ เออ เอาตีไปเอ้ย เออ ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายเหรอ เออ บันบันนะ น่าจะโดนบัฟมาขั้นสุดนะ โอ้ย เปลวเพลิงคาเดล่านะ โอเค ตอนนี้พอต้องมีอะไร นี่ไง ยังไม่เกิดขึ้นนะ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น รอดู รอดู เฮ้ย ต้องมีแหละ เชื่อไหม แบบน่ากลัว น่ากลัว เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ฮันเน่ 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 เคยเจอแล้วนะ โคล่า โคล่า อ้าว ตายแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรครับ โคล่า น่ากลัวไปหมด ตอนแรกคิดว่าโหด ก็มีแค่นี้ ก็ขอกราบปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ เกม The Battle Cat